พัน ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณ
น้อยบูมเด็กเซียนนะครับ อ่ะตามกันต่อครับคู่แรกเปิดหัวไว้ดีเหลือเกินหมัดหมัดหมัดอ่ะแค่
แล้วก็ออกหมัดได้สวยๆแข้งซ้าย
บูกับบุญครับโคทาโร่เป็นมวยจังหวะสองที่
บริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
นี่จะเดินลุยต่อยหมัดนะครับ
ใช้จังหวะสองครับรู้ดี
หลุดหลวมนี่มีโอกาสเหมือนกันนะคุณกุย
โอ้โหนี่ครับ คุณครับดีคนละแบบครับแบบนี้โอ้ยแม่หมัดมาอีกแล้วครับหนึ่งสองของโคทาโร่ อันตรายเลยนะครับ พอเริ่ม
ในของจริงไงครับอ่ะหมัดจิ้มต้องจิ้มเยอะๆด้วยนะครับโคทาโร่ต้องต่อยอะไรจนไหมหาตัวเจอไหมเอาเคลียร์ไปเคลียร์มาหมัดโอ้โหสวนหมัดเลยเหมือนกันครับเอา
โอ้
สู้ มาปกติโคโทโร่นี่ก็แม่บูแต่ว่าวันนี้แม่เจอของใหญ่ แล้วก็แอนตาซินนะครับมีรางวัลครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทครับกรณีนักชกเกิดแพ้แตกเอ้าเมาเมา
แต่ว่าก่อนจะเข้าไปในโดนก่อน โอ้ที่มุมเมื่อสักครู่นี่มุมน้ำเงินกระตุ้นกันหนักเลยครับโอ้โหซ้าย ดูยืนกัดซ้ายหน้าเนี่ยต่อยได้หลายแบบครับเอาถึงตัวแล้วครับขุนเดชพยายามจะขึ้นคอแต่โดนหมัดเนี่ยมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าในแล้ว
นะออกหมัดกี่หมัดนี่เข้าทุกหมัดขุนเดชนี่ป้องกันหมัดไม่ค่อยเป็นครับอ่าแข้งขวายัดไปวงในเอาละครับถ้าวงในนี่หน้าบ้านแขวนป้ายตีเข่า
โทโร่ซ้ายครับจิ้มไปก่อนครับแล้วก็นี่ครับศอกด้วยโอ้โหดู
ต้องเดินให้ติดครับแม่แต่ว่าดูเริ่มจะหาตัวไม่เจอครับ
มีโอกาสแปดชนะน็อกกันสูงเหลือเกินโอ้ยโดน
เหมือนเดิมเดินเหมือนเดิมโคโทโร่โอ้โหดูครับแม่กำปั้นแกนี่เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างครับแม่ เก้าเก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นข้าวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์แอดทีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
เกมนี้ยังได้แล้วนะครับ ขยับเดินเข้าไปอุ้ยแม่โดนแต่ว่าขุนเดชนี่ไม่มีนี่ครับไม่มีสลดอยู่แล้วครับเดินวงในแม่ตี
วิ่งโคทาโร่ไปไหนขุนเดชบอกไปด้วยไปด้วยอ้าวขวาขวาขวาได้แล้วขวาได้แล้วต้องตีอ่าถ้าขวาแล้วก็ต้องตีแม่ในแล้วก็หักล้มไปครับ
เอ้าเพราะฉะนั้นต้องเร็วเร็วขึ้นไปอีกเร็วขึ้นไปอีกแม่โคโทโร่อยู่ไหน
ขุนแต่หมัดจิ้มยังแก้ไม่ได้ครับอ้าวขุนเดชหาตัวหาตัว
นี่โคโทโร่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายปวดหัว แอปพลิเคชันไฟทีวีคลองสวนพลูรีสอร์ทร้านอาหารขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่
ตอนนี้ขุนเดชคงคิดในใจครับ หาตัวไม่เจอครับ หาตัวไม่เจอครับอ้าวเอาโดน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 หมัดไปเหมือนกันเอาละครับเวียงเวียงอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวครับในตีอ้าวตอนนี้ตอนนี้เจอเจอตัวมา
เอาเอา หรือว่าโชว์ความความผิวครับแข้งซ้ายไป สเต็ปเท้าออกไปหมดไม่หมดโอ้โหแต่ไวครับ
ปุ่นกับโคโทโร่ลูกคลองตันครับนี่ยินดีกับลูกพี่ของเขาเสียชัยโตเกียวครับพร้อมด้วยท่านสามารถมะลุ